Drive to ความรู้เสิร์ฟถึงรถ
สวัสดีทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่วงรายการ Drive Thru ความรู้เสิร์ฟถึงรถนะครับ วันนี้นำเสนอเป็นตอนที่ 33 นะครับแหมเว้นคลิปไปนานพอสมควรนะครับ ก็มีโอกาสได้ร่วมเดินทางไปศึกษาดูงานทั้งในภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติมานะครับ ซึ่งนำมาสู่ตอนนี้ตอนที่ 13 รายการ Drive Thru ความรู้เสิร์ฟถึงรถ คุยกันเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้า นะฮะเรื่องของยานยนต์พลังงานใหม่นะครับ โดยวันนี้จะนำเสนอเทคโนโลยีที่ผมว่าใครได้ฟังคลิปนี้จนจบ ใครได้ชมคลิปนี้จนจบเนี่ยนะครับวันหนึ่งในอีก1ปีในอีก2ปีคุณจะกลับมานึกถึงคลิปนี้นะครับว่าเอ๊ะนี่เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่กำลังจะเข้ามาตีตลาดในประเทศไทยบ้านเรานะครับเทคโนโลยีที่พูดถึงคือ DM-i นะครับ DM-i หรือว่า Dual Mode Intelligence จริงๆแล้วถ้าเอาให้คุ้นเคยกับเรามากที่สุดนะก็คือเทคโนโลยี Plug-in Hybrid นะครับก็คือระบบที่เติมน้ำมันได้แล้วก็ชาร์จไฟได้นะครับ Plug-in Hybrid ไม่ใช่เรื่องใหม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าการมาของ DM-i เนี่ยในแวดวงของอุตสาหกรรมยานยนต์เขาก็มองว่าเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่อาจจะตอบโจทย์กับการใช้พลังงานใหม่ ที่ทำให้คุณประหยัดพลังงานได้ ที่ทำให้คุณ เรียกว่าประหยัดพลังงานได้ใช้ EV ได้แล้วก็ไม่ต้องมาเสียเวลาชาร์จเพราะมันเติมน้ำมันได้นะครับแต่ว่า Plug-in Hybrid ที่ว่านี้เติมน้ำมันได้ชาร์จได้เนี่ยในแต่ละเจ้าเขาจะแตกต่างกันนะมีลักษณะการทำงานที่แตกต่างกัน แต่ที่ผมกำลังพูดถึง DM-i นะครับหรือว่า Dual Mode Intelligence เนี่ยเป็นเทคโนโลยีเฉพาะของรถยนต์ค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่อย่าง BYD นะครับที่ต้องพูดอย่างนี้เพราะว่า Plug-in Hybrid ที่เป็นเอกสิทธิ์ที่ชื่อว่า DM-i ที่ผมบอกเนี่ยของ BYD นะครับปัจจุบันมีส่วนแบ่งทางการตลาดในจีนอยู่ที่ 50% นั่นหมายความว่า Plug-in Hybrid ทั้งหมดที่วิ่งอยู่ในแผ่นดินจีนนะครึ่งหนึ่งนะวิ่งมา 10 คันเนี่ยครึ่งหนึ่งนะฮะเป็น Plug-in Hybrid ที่ชื่อว่า DM-i ของจีนนะแล้วตอนนี้ DM-i ที่ว่านี้ เพิ่งจะเปิดตัวในประเทศไทยบ้านเรานะครับก็มีความเป็นไปได้ถ้าเราคุ้นเคยกับ BYD ตอนนี้ก็คืออะไร Atto 3 ใช่ไหม Atto 3เป็นไฟฟ้า EV ที่เป็น SUV B segment นะที่เป็นไซส์ที่วิ่งเยอะที่สุดตอนนี้แหละนะครับที่เป็น EV บ้านเรานะฮะเขาก็ รอดูกันว่า DM-i ที่ว่าเป็น Plug-in Hybrid เนี่ย มันจะเข้ามา ในบ้านเราแล้วจะทำยอดได้เท่าๆกันหรือเปล่านะครับพูดศัพท์เทคนิคเยอะแยะมากมายเดี๋ยวจะเปลี่ยนหนีไปกันไปก่อนนะฮะเล่าให้ฟังอย่างนี้นะครับผมมีโอกาสได้เดินทางไปดูถึงเขาเรียก เป็นจุดเริ่มต้นของเขาเลยนะที่เมืองซีอานนะที่เมืองซีอานที่ประเทศจีนนะครับที่หายหน้าไปช่วง3สัปดาห์ที่ผ่านมาเลยแหละเดินทางกลับมาติดงานอะไรนะฮะก็ ไปที่เมืองซีอานนะฮะแล้วก็ได้ไปดูตัวระบบนี้เพื่อเอามาเล่าสู่กันฟังนะว่ามันคืออะไรยังไงนะครับ อธิบายอย่างนี้นะครับ รถยนต์พลังงานใหม่นะตั้งต้นจากอย่างนี้ก่อนนะเขาเรียกว่า NEV นะครับ NEV คือ New Electric Vehicle นะฮะ New Electric Vehicle New Energy Vehicle นะ NEV เนี่ยนะครับซึ่งเขาก็จะรวมไปถึง รถที่ใช้พลังงานไฟฟ้า 100% เรียกว่า Battery Electric Vehicle BEV นะรวมไปถึง Plug-in Hybrid คือ PHEV ที่บอกนะครับก็คือ PHEV ก็คือตัวเนี้ย DMI ที่วันนี้เดี๋ยวจะพูดถึงนะครับนอกจาก สองอันนี้เขาก็จะมีพูดถึงไฮโดรเจนด้วยนะเชื้อเพลิงพลังงานใหม่ๆที่เขาเรียกกันว่าเป็น NEV หนึ่งนั้นคือไฮโดรเจนนะครับก็ 3-4 อันเนี้ยนะฮะเราก็จะแบ่ง บอกว่าถ้าวิธีการดูแผ่นป้ายทะเบียนว่ารถคันไหนในจีนที่ใช้พลังงานใหม่นะครับเขาจะแบ่งตามแผ่นป้ายทะเบียนฮะอย่างอันเนี้ยผมเอามาให้ดูนะมันเป็นภาพของแท็กซี่ที่จอดรอรับผู้โดยสารนะครับถ้าเป็นแผ่นป้ายทะเบียนสีเขียวนะเขาจะเรียกว่าเป็นรถยนต์ที่รักโลกหรือว่ารถที่เป็นกลุ่มของพลังงานใหม่ที่ผมบอกนะก็คือมีไฟฟ้าล้วนหรืออาจจะเป็น plug-in hybrid หรืออาจจะเป็นไฮโดรเจนนะก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะแผ่นป้ายทะเบียนสีเขียวแต่ถ้าเป็นสีน้ำเงินนะก็คือรถที่ยังใช้ยังเติมน้ำมันอยู่นะฮะหรือไฮบริดนะรถไฮบริดเฉยๆเนี่ยเติมน้ำมันอยู่นะแล้วมีตัว แบตเตอรี่เล็กๆมีมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยอันนี้ไฮบริดเฉยๆเติมน้ำมันอย่างเดียวชาร์จแบตไม่ได้ เขาก็ยังจัดอยู่ในกลุ่มของแผ่นป้ายสีน้ำเงินนะครับก็คือยังไม่ได้จัดเป็น NEV นะอันนี้คือการแบ่งที่จีนนะเพราะฉะนั้นก็ปูพื้นให้เห็นแบบนี้ว่า plug-in hybrid นะยังคงเป็นจัดอยู่ในกลุ่มของรถยนต์พลังงานใหม่นะครับเอาล่ะทีนี้เรามาทำความรู้จักค่อยๆจากใหญ่มาเล็กนะเมื่อกี้อธิบายภาพรวมไปแล้วนะว่ารถยนต์พลังงานใหม่มีไฟฟ้ามี plug-in hybrid นะมีไฮโดรเจนแต่วันนี้เราจะพูดถึง plug-in hybrid นะครับ plug-in hybrid คืออะไรนะฮะ plug-in hybrid ในบ้านเรานะครับมีนี่ตามภาพก็จะเป็น Mitsubishi Outlander PHEV เป็น plug-in hybrid ก็คือมีทั้งเครื่องยนต์มีทั้งแบตเตอรี่นะฮะชาร์จแบตเตอรี่ได้เติมน้ำมันได้นะครับตัว Plug-in Hybrid อันนี้ตัวอย่างอันแรกนะคือ Mitsubishi Outlander นะอีกคันหนึ่งนะครับก็เป็นอะไร Great Wall Motor ที่เป็นตัว Haval S6 PHEV นะครับก็เติมน้ำมันได้ชาร์จแบตได้เหมือนกันนะครับโดยทั่วไปแล้วนะ Plug-in Hybrid เนี่ยคือเป็นรถที่มีแบตเตอรี่อยู่ประมาณสัก 8 กิโลวัตต์อาว10 กิโลวัตต์อาวนะครับก็คือพูดง่ายพอมีแบตอยู่บ้างสามารถชาร์จไฟเข้าไปได้แล้วก็ถ้าขี้เกียจชาร์จก็เติมน้ำมันก็วิ่งได้ตัวแบตเตอรี่หมดปุ๊บเขาก็เปลี่ยนโหมดเป็นน้ำมันนะก็วิ่งไปอันนี้คือรูปแบบของ Plug-in Hybrid โดยทั่วๆไปซึ่งนอกจาก2เจ้านี้นะนอกจาก Haval นอกจาก Mitsubishi ที่ให้ดูภาพจริงๆในกลุ่มของรถยุโรปนะทั้ง Mercedes-Benz ทั้ง BMW เนี่ยนะครับก็ล้วนแล้วแต่เป็นเจ้าที่ชอบใช้ Plug-in Hybrid นะเพราะว่ามันก็ยังก้ำกึ่งอ่ะและอย่างหนึ่งการเปลี่ยนผ่านมันก็เหมือนค่อยๆเปลี่ยนคือเขาก็เอารถที่มีเครื่องยนต์อยู่แล้วล่ะมาใส่แบตเตอรี่เพิ่มเข้าไปนะใส่ระบบชาร์จเข้าไปนะครับมันก็ มาสู่ยุคของ Plug-in Hybrid ที่เป็น Plug-in Hybrid ทั่วๆไปนะครับทีนี้ขยับเข้ามาแล้วนะ มาสู่ DM-i นะครับ DM-i ย่อมาจาก Dual Mode Intelligent นะครับ Dual Mode แปลตรงตัวก็คือมี2โหมดนะเลือกได้จะใช้โหมดไหนนะครับ Dual Mode Intelligent นะครับมาถึงตรงนี้บางคนเอ้าก็ BYD เขาทำรถไฟฟ้าไม่ใช่เหรอทำไมเขาต้องทำรถน้ำมันนะครับหนึ่งอย่างที่เซอร์ไพรส์นะแล้วก็ไปได้ความรู้ใหม่ที่ ซีอ่านมานะครับก็คือ BYD เป็นเจ้าแรกนะครับที่เขาปล่อยรถ Plug-in Hybrid สู่โลกใบนี้ เพิ่งรู้นะโดยรุ่นที่เขาปล่อยมานะครับใน ยุคนั้นนะครับเขา ทำรถไฟฟ้าในรุ่น F3 นะครับ F3DM นะก็คือ F3 Dual Mode นะครับเมื่อ 16 ปีที่แล้วอันนั้นคือคันแรกนะที่ออกสู่ตลาดแต่หลังจากนั้นก็เอาละไม่มีใครจำความได้เพราะมันนานแล้วนะก็ออกสู่ท้องตลาดมาเป็นรถที่สามารถเติมน้ำมันได้แล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับทีนี้มาพูดถึงตัว Dual Mode Intelligent ที่ว่านี้นะครับมันแตกต่างจากตัว Plug-in Hybrid ที่เรา รู้จักกันมาจาก2ยี่ห้อก่อนหน้านี้ที่ผมให้ดูภาพไปนะว่ามันต่างกันยังไงนะครับ คำตอบแรกเลยบางคนตอบในใจได้ยกมือก่อนเลยนะฮะปึ๊บบอกว่า ต่างกันที่ราคาครับ <laughs> ทุกทีพอขึ้นชื่อว่าเป็นรถที่เป็น Plug-in Hybrid เนี่ยโหราคาล้านกลาง Mitsubishi Outlander นี่ขึ้นไปล้าน4ล้าน5ล้าน6 Haval S6 Plug-in Hybrid ก็เช่นกันล้าน3ล้าน4ล้าน5โดยประมาณนะครับแต่พอมาเป็น Sea Lion 6 นะที่เพิ่งประกาศตัวเป็น DM-i เนี่ยนะเปิดตัวมา 900,000 กว่าบาทนะรุ่นท็อปล้านหนึ่งอะไรเงี้ยนะซึ่งแบบเฮ้ยราคาทำไมถึงแตกต่างกันได้เยอะนะครับราคาคือส่วนหนึ่งแล้วกันนะอันนี้ทดเอาไว้ในใจก่อนนะครับเรามาดูตัวระบบการทำงานนะครับว่าเอ๊ะ อะไรที่มันแตกต่างจากตัว Plug-in Hybrid นะครับ เมื่อกี้ผมบอกแล้วนะว่า Plug-in Hybrid ทั่วๆไปเนี่ยก็เหมือนแบตเตอรี่กับน้ำมันทำงานจูนร่วมกันนะครับแต่ตัว DM-i ขออนุญาตเรียกสั้นๆเลยนะ DM-i นะครับ Dual Mode Intelligence นะครับคือ เขาบอกว่าหลักการทำงานเนี่ยอันนี้วิศวกรอธิบายนะตามคลิปที่ผมเปิดให้ดูเนี่ยนะคือ ไฟฟ้าจะทำงานเป็นหลัก หลักคืออย่างนี้เลยมอเตอร์ไฟฟ้าจะทำหน้าที่ส่งกำลังไปที่ล้อเป็นหลักนะครับ คือแบตเตอรี่ที่ให้มาก็จะมีแบตเตอรี่อยู่ที่ใต้ท้องรถเหมือนกันนะครับเขาการทำงานเขาจะแบ่งเป็น3โหมดนะแต่เดี๋ยวดูที่หน้านี้ไปก่อนนะให้ดูว่า เขามี2โหมดในเรื่องของการจัดการพลังงานในตัวรถนะครับแต่เวลาขับเคลื่อนเนี่ยจะใช้มอเตอร์ไฟฟ้าจะใช้แบตเตอรี่ที่เป็นตัวจ่ายพลังงานเข้าไปที่มอเตอร์มอเตอร์ทำหน้าที่ปั่นนะแล้วก็ส่งพละกำลังไปที่ล้อนะครับเพราะฉะนั้นหลักๆแล้วเขาใช้คำว่ายังคงขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้าอยู่นะแต่ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ นะครับและ มีเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรเติมน้ำมันได้นะเติมน้ำมันปุ๊บน้ำมันทำหน้าที่อะไรน้ำมันทำหน้าที่ ปั่นไฟนะหลักๆเลยคือทำหน้าที่ปั่นไฟไปเก็บที่ตัวแบตเตอรี่นะหรือ อาจจะใช้คำว่าเสริมกำลังนะครับเพื่อลงไปที่ล้อนะครับทีนี้เรามาดู3โหมดของตัว DM-i ที่ว่านี้นะครับโหมดที่1เขาเรียกว่า EV Mode นะฮะโหมดที่1เรียกว่า EV Mode EV Mode เนี่ย ก็นึกถึงภาพของ รถยนต์ไฟฟ้า 100% เลยนะครับก็คือขับด้วยไฟฟ้าล้วนเลย นะครับมีแต่พลังงานไฟฟ้าพลังงานจากตัวแบตเตอรี่ส่งต่อไปที่มอเตอร์ นะไปช้าๆนะแบตเตอรี่ส่งต่อไปที่มอเตอร์มอเตอร์ส่งต่อไปที่ล้อนะครับซึ่งในโหมดเนี้ยก็เทียบเท่ากับคุณขับรถ EV คันหนึ่งอะขับรถไฟฟ้า 100% คันหนึ่งเหมือนคุณขับDolphin เหมือนคุณขับ Atto 3เหมือนคุณขับ BYD Seal เหมือนคุณขับ Good Cat เหมือนคุณขับ MG4 EV นะฮะก็คือเป็นไฟฟ้าล้วนนะครับในโหมดนี้คือ EV Pure Electric นะครับก็คือพลังงานจากแบตเตอรี่ส่งไปที่มอเตอร์มอเตอร์ส่งไปที่ล้อนะครับอันนี้คือโหมดที่1ที่คุณสามารถใช้ รถที่ลงท้ายเทคโนโลยีว่า DM-i ด้วยโหมดของไฟฟ้า 100% อันนี้คือข้อดีข้อที่ 1 ขับในเมืองเนี่ยเรียกว่าสบายเขาออกแบบให้คุณวิ่งได้ 90 กิโลเมตร นะฮะซึ่งต่อให้ไม่ถึงก็ลองคำนวณเล่นๆว่าวันหนึ่งคุณวิ่งถึง 90 กิโลเมตรไหมออกจากบ้านแล้วก็กลับบ้านเอาแบบเฉลี่ยนะไม่ใช่เอาวันที่เราเดินทางเยอะสุดไม่ใช่นะเอาแบบเฉลี่ยนะฮะวันหนึ่งที่ทำงานจากบ้านไกลไหมนะมีแวะนิดหน่อยหรือเปล่าแล้วกลับบ้านรวมๆแล้วกี่กิโลเมตรถ้าวันหนึ่งวิ่งไม่ถึง 90 กิโลเมตรก็วิ่ง EV Pure Electric ไปได้เลยนะครับอันนี้คือ โหมดที่1นะครับโหมดที่2นะฮะเมื่อกี้ไฟฟ้าล้วนไปแล้วโหมดที่2เขาเรียกว่าเป็น series mode นะฮะเป็นซีรีส์นะฮะตัว series mode นะครับอันเนี้ย เขาจะ ตัว จะมีเรื่องของเครื่องยนต์เข้ามาเกี่ยวนะครับเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรที่ผมบอกเนี่ยนะฮะเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรคุณลองดูตรงที่เขียนคำว่า engine นะฮะเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเนี่ยก็คือเติมน้ำมันเข้าไปใช่ไหมเติมน้ำมันเข้าไปแล้วก็เครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเบนซินทำงานทำหน้าที่ ปั่นไฟนะครับปั่นไฟมาสู่ตัวที่เรียกว่าอะไรฮะ generator นะครับปั่นกระแสไฟนะแปลงกระแสไฟ แล้วก็ส่งไปที่มอเตอร์นะส่งไปที่มอเตอร์เพื่อให้มอเตอร์ที่เป็นพลังงานไฟฟ้าเนี่ยนะฮะทำหน้าที่ส่งกำลังไปที่ล้อนะก็คือ wheel นะฮะ เพราะฉะนั้นในโหมดที่2เนี่ยก็คือกรณีที่พูดง่ายแปลแบบง่ายเลยนะ แบตเตอรี่หมดนะฮะแบตมันไม่ได้ใหญ่เท่ารถไฟฟ้า 100% ใช่ไหมครับแบตอันนี้ก็ให้มาสักเท่าไหร่ไม่เยอะ10กิโลวัตต์15กิโลวัตต์อย่างเงี้ยนะฮะ10ถึง30กิโลวัตต์อาวประมาณนี้นะครับพอแบตมันหมดปุ๊บนะฮะเขาก็จะให้เครื่องยนต์เนี้ยทำหน้าที่ปั่นไฟไปเก็บนี่เหมือนภาพนี้นะครับคือวิ่งวิ่งไปคุณไม่ให้นึกภาพอารมณ์เหมือนรถติดแก๊สแล้วกัน NGV อ่ะนะฮะบางทีพอมันหมดปุ๊บ ก็สลับโหมดกันเองนะซึ่งอันเนี้ย มันไม่ถึงกับเปลี่ยนโหมดแบบนั้นแต่ว่าตัว เครื่องยนต์จะทำหน้าที่ปั่นไฟแบบนี้นะมันระบบมันก็จะสลับการทำงานกันเองนะครับว่าตอนนี้เครื่องยนต์ส่งกำลัง ไปชาร์จแบตแล้วก็ส่ง กำลังให้มอเตอร์มอเตอร์ส่งกำลังไปที่ล้อนะครับมันก็จะมีโหมดในการสลับกันแบบนี้นะครับซึ่งในโหมดที่2ที่ผมเรียกว่าเป็น series mode เนี่ยนะก็คือการเอามอเตอร์เนี่ยไปปั่นไฟแล้วก็เอา ไฟที่ได้เนี่ยนะไปสู่ เอาเครื่องยนต์ไปปั่นไฟนะแล้วก็ส่งไปที่มอเตอร์มอเตอร์ส่งไปที่ล้อนะครับเพราะฉะนั้นการขับเคลื่อนก็ยังคงเป็นมอเตอร์เป็นหลักนะครับแต่ว่ากินน้ำมันถูกไหมเพราะว่าน้ำมันไปปั่นไฟนะครับอันนี้คือโหมดที่2ส่วนโหมดที่3นะเขาเรียกว่า parallel นะฮะ parallel mode นะครับ parallel mode คือการ ส่งกำลังไปพร้อมๆกันนะครับ ในโหมดของ Parallel Mode เนี่ยนะครับก็คือเราต้องการที่จะเรียกพละกำลังแบบเต็มที่เลยเหยียบ kick down เต็มที่หรือว่าขึ้นเขาต้องการแรงส่งสูงๆนะครับ เขาก็จะให้มอเตอร์เนี่ยมอเตอร์ที่ได้พลังมาจากแบตเนี่ยนะฮะส่งกำลังไปที่ล้อและให้ engine ก็คือตัวเครื่องยนต์เนี่ย 1.5 ลิตร ส่งกำลังไปพร้อมๆกันพูดง่ายๆ parallel แปลว่าผสานพละกำลังไปพร้อมๆกันนะครับ เพื่อส่งไปที่ล้อนะครับ อันนี้เป็น 3 โหมดนะที่เป็น ระบบการทำงานของเทคโนโลยี DM-i อย่างที่ผมบอกนะครับ ซึ่งทั้ง 3 โหมดนะ จุดที่เขาแตกต่างจากตัว Plug-in Hybrid ทั่วๆไปในท้องตลาดนะครับ อันนี้เอามาย้ำให้ฟังเลยนะ เขาบอกว่าส่วนที่ต่างจริงๆ ทั้ง 3 โหมดเนี่ย ถ้าคุณฟังมาถึงตอนนี้นะ คุณจะสังเกตว่าไม่มีโหมดไหนเลยนะ ที่ เครื่องยนต์ส่งกำลังแบบ direct โดยตรงโดยที่ไม่มีมอเตอร์นะฮะสรุปแล้วเทคโนโลยีที่ว่านี้นะครับ นอกจากจะได้เรื่องของพละกำลังเรื่องของโหมด EV แล้ว ยังได้เรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับ รถที่เขาขายรุ่นแรกเป็น Sealion 6 เนี่ยนะฮะเป็นรถไซส์เดียวกับ Honda CR-V เป็นรถไซส์เดียวกับ ไซส์ใหญ่ทั้งนั้นเลยก็คือกลุ่มของ C SUV ก็คือไซส์ใหญ่นะครับ เป็นรถราคาแบบล้าน up แต่ว่า เจ้าอื่นเขาจะมีไฮบริดมีอะไร แต่อันนี้เขาเคลมเรื่องของ การประหยัดเชื้อเพลิง เรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับ อยู่ที่ 22 กิโลลิตรกว่านะฮะหรือว่าอาจจะมีตัวเลขที่มันแตกต่างกันก็นิดหน่อยนะ แต่ว่าเคลมตามมาตรฐานอยู่ที่ 22 กิโลเมตรต่อลิตร มัน ประหยัดกว่ารถเล็กๆ แบบยังไงเนี่ย Honda Jazz นะประหยัดกว่านั้นอีกนะฮะยังอยู่ในกลุ่มนี้เกือบๆไปถึงแบบ Eco Car เลยนะครับ อันนี้คือสิ่งใหม่ที่กำลังเข้ามา อย่างนี้เขากำลังบอกว่า รถไฟฟ้าหลายๆ คนเข้ามาสู่วงการของ EV 100%แล้วอาจจะเจอกับ เรียกไงอุปสรรคมากมายในเรื่องของการชาร์จในเรื่องของการปรับตัวนะครับ แต่ว่า เทคโนโลยี plug-in hybrid ที่ว่าชาร์จก็ได้เติมน้ำมันได้เนี่ยมันอาจจะเป็นคำตอบต่อไปหรือเปล่าอันนี้พามาให้รู้จักว่ามันคืออะไร แล้วก็เผื่อใครกำลังเล็งๆกันอยู่นะครับ จะได้รู้จักกันว่ามันดียังไงนะสำหรับเจ้า DM-i ที่ว่านี้นะครับ แต่ทีนี้ DM-i เนี่ย มันพัฒนาไปมากกว่าเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับ การเติมน้ำมันได้นะมันมาลบจุดบอดในเรื่องของการเสียเวลาชาร์จแบตเตอรี่ แต่พลังขับเคลื่อนด้วยความที่เป็นไฟฟ้านะครับเขายังคงให้พละกำลังเรียกว่า ไม่ได้แพ้กับการที่เราเห็นรถไฟฟ้าที่มีแรงบิดสูงๆมีแรงม้าเยอะๆนะครับเรียกว่าไม่ต่างเลยนะครับผมมีโอกาสได้ลองขับในสนามทดสอบนะครับที่ซีอานนะฮะซึ่งก็มีทั้งอย่างคันนี้ยังเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่นะครับจะเห็นว่าอันนี้เป็นรถยนต์ไซส์ใหญ่นะให้เห็นภาพก็ไซส์เดียวกับ Honda CR-V คือใหญ่ๆนะครับก็เขาทำสนามให้สื่อมวลชนได้ลองดูนะว่าเอ๊ะรถใหญ่ๆเนี่ยมันสามารถรีดพละกำลังออกมาได้อยู่ในระดับไหนนะครับเราขับแล้ว มันอุ้ยอ้ายเหมือนความรู้สึกที่เราเคยเจอกับรถไซส์ใหญ่ๆหรือเปล่านะครับซึ่งในสนามนี้เรียกว่าเขาเน้นการขับแบบให้สนุกสนานไปเลยนะครับสนุกสนานภายใต้ความปลอดภัยนะครับซึ่งเขาก็เซตสนามแล้วก็ให้ลองดูว่าด้วยความที่มันเป็น DM-i นะที่บางคนกลัวว่าเป็นรถใหญ่ๆแล้วมันอุ้ยอ้ายเนี่ยแต่พอเป็น DM-i ปุ๊บนะอัตราเร่งอะไรต่ออะไรเป็นยังไงเขาก็ให้สัมผัสประสบการณ์นะครับรวมถึง การพัฒนาที่นอกเหนือจากตัว รถ Sealion 6 เองนะครับเขาก็ พัฒนาไปถึงรถที่เป็นกลุ่มของรถสปอร์ตก็มีนะครับให้เราได้ลองนั่งแล้วก็ลองสัมผัสประสบการณ์ว่าในการพัฒนาขึ้นมา มันมีอีกหลายรุ่นเลยนะที่สามารถทำขึ้นมาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคันซ้ายสุดที่เห็นไกลๆในภาพเห็นไหมคันนั้นเนี่ยอย่างว่าง U8 นะก็คือพัฒนามาเป็นแบบโหมดของ มาเป็น E4 แพลตฟอร์มก็คือขยับขึ้นมาอีกนะแต่ว่าโดยหลักโดยพื้นฐานก็ยังคงเป็น DM-i นะครับก็คือเติมน้ำมันได้ชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับถ้านึกภาพไม่ออกว่าอย่างหวาง U8 คันนั้นเขามีจุดเด่นอะไรจำได้ไหมที่เราชอบเห็นคลิปรถแบบหมุนได้อะ ที่จอดล้อหมุนสวนกันแล้วก็หมุนแบบ360องศาได้ก็คือคันนี้แหละนะครับก็คือตัว U8 หรือว่ารถคันนี้ลงน้ำแล้วก็ ว่ายน้ำได้นะแบบไม่จมอะไรเงี้ยตัวล้อมันก็ทำหน้าที่ปั่นนะครับเพราะให้พละกำลังแบบนั้น คันถัดจาก U8 นะหรือว่า U8 เนี่ยก็คือคันที่เป็นรถสปอร์ตอันนี้ก็เป็น U9 พันกว่าม้า 1,300 กว่าแรงม้านะครับก็เป็นรถสปอร์ตที่พัฒนามาจากภายใต้เทคโนโลยี DM-i ที่ว่าแต่ว่าเขาก็ขึ้นไปเป็น E4 แพลตฟอร์มก็ว่ากันไปในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ ถัดจากยางว่าง2คันนะก็จะมาเป็นตัว Sealion 6 ที่ขายในบ้านเรานะครับบางคนบอกหน้าดูคล้ายแบบ Porsche เหมือนกันนะก็ ว่ากันไปเรื่องของดีไซน์นะครับแต่ว่าอันเนี้ยก็เป็นตัว Sealion 6 ที่ขายในบ้านเราที่บ้านเขาอาจจะเรียก CU นะอาจจะเรียกชื่ออื่นว่ากันไปแต่ว่าบ้านเราใช้ชื่อว่าเป็น Sealion 6 นะครับก็ น่าจะได้เห็นกันตามหน้าสื่อที่รีวิวนะครับ แล้วก็คันสุดท้ายทางฝั่งขวาอันนี้เป็นตัว Formula เป้า 5 นะครับ เป็นตัว DMO นะครับ ก็คือ Dual Mode เหมือนกัน แต่ว่าตัว I ตัวหลังเปลี่ยนเป็นตัว O นะ O ก็คือตัวที่เป็น Off Road นะครับ เราจะเห็นว่า ทั้ง 4 ไซส์เนี่ยนะครับเขาก็จะมีการพัฒนาขึ้นมาว่าแต่ละไซส์เหมาะกับการเอาเทคโนโลยี DM-i ขึ้นมาพัฒนาอะไรบ้างนะครับ อันไหนเหมาะกับอะไร เราก็จะเห็นลำดับของการพัฒนาตัวเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับ เอาล่ะ เพราะฉะนั้น โดยสรุปแล้วนะครับนะเดี๋ยวสรุปเรื่องนี้ให้ฟังว่าทำไมวันนี้ถึงพูดถึงตัว DM-i นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ตอนนี้บ้านเราถ้าในช่วงสัก 1-2 ปีเนี่ย เราเห็นการมาของรถยนต์ไฟฟ้า 100% ก็คือตัว EV BEV Battery Electric Vehicle นะครับ ก็ยังคงได้รับความนิยมอยู่ แต่ว่า หลังจากใช้มาสักพักหนึ่งหลังจากตลาดเปิดแล้วเนี่ยนะครับ ก็แน่นอนประเทศไทยไม่ใช่เป็นที่แรกนะครับ ที่ยุโรปที่อเมริการวมถึงที่จีนเองเขาก็เจอปัญหาคล้ายๆกันว่าสุดท้ายแล้ว รถยนต์ไฟฟ้าหรือว่า EV เนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในทุกๆกลุ่ม นะครับ แน่นอนคนที่ใช้รถในเมือง คนที่ใช้รถและต้องการประหยัดพลังงานขั้นสุด คุณก็ Go EV ไปเลยใช้ EV นะฮะก็สะดวกดี แต่ว่าในการใช้งานของ คน อีกจำนวนไม่น้อย เขาก็อยากได้รถคันเดียวที่ ตอบโจทย์ให้หมดเลย เสียเวลามานั่งชาร์จ หรืออาจจะไม่ได้ติด ตั้งตัว wall charge ไว้ที่บ้าน นะครับ ซึ่งจริงๆหลักของการใช้รถ EV คือคุณต้องติดตั้ง wall charge ที่บ้าน แต่ถ้าคุณไม่ติดที่บ้านปุ๊บนะ แล้วแบบไปไล่ชาร์จตามสถานีชาร์จต่างๆเนี่ย แน่นอนมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ทั้งหมด หรือเวลาเดินทางไกลที่เราต้องมานั่งถามว่าวิ่งได้กี่กิโลเมตร เจอสถานีชาร์จไหมอะไรเงี้ยนะสุดท้ายแล้ว EV อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ตรงนั้นทั้งหมดนะครับ เพราะนั้นอย่างที่บอกว่าไทยไม่ใช่ที่แรกที่เจอประเด็นนี้นะครับ ที่หลาย ๆ ประเทศเขาก็เลยมีเทคโนโลยี plug-in hybrid ที่ว่านี้เข้ามา ก็คือขับไฟฟ้าก็ได้ แต่ว่าถ้าขี้เกียจชาร์จ คุณก็เติมน้ำมันไปได้2แบบ นะครับ DM-i ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เข้ามาเขย่าตลาด คือถ้าเราโฟกัสหรือว่าดูเฉพาะตลาดของ plug-in hybrid เนี่ย10 คันเป็น5 คันแล้วที่ใช้ DM-i นะครับ มันก็น่าสนใจนะว่าในอนาคตบ้านเราจะเป็นยังไง ด้วยราคาด้วยนะฮะด้วย ศักยภาพในเชิงของวิศวกรรมเนี่ยมีอีกเยอะนะ แต่ว่าพูดไปก็มันจะลึกมากๆเลย เช่น ค่าอะไรนะ ค่าทำความร้อนอะไรคือแบบโอ้โหอีกเยอะเลยแต่ว่าเราเอาเรื่องของการใช้งานเป็นหลักนะครับก็จะเห็นว่าอันเนี้ย เป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่เดี๋ยวเราคงจะได้ยินบ่อยๆนะครับว่ามันคืออะไรอย่างน้อยได้รู้ความแตกต่างนะครับโดยสรุปแล้วก็คือเป็นเทคโนโลยีที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นหลักสามารถเติมน้ำมันได้สามารถชาร์จไฟได้นะครับก็เลือกได้ตามใจชอบนะครับก็ลองดูเผื่อว่าท่านไหนที่เล็งหารถใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็น choice ไหนนะครับผมว่าถ้าเรารู้ทางเลือกไว้เยอะๆก็น่าจะได้เปรียบที่สุดนะครับสุดท้ายแล้วโดยสรุปนะผมก็ยังมองว่า ในภาคของ การใช้รถยนต์พลังงานใหม่เนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีคันไหนที่ เฮ้ยดีที่สุด EV ไปเลย Plug-in Hybrid ไปเลยคือผมว่าขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้รถแบบไหนนะฮะ พฤติกรรมในการใช้รถของคุณเป็นแบบไหนลักษณะการใช้รถของคุณแบบไหนผมว่ารถแบบนั้นถ้าเกิดคุณตั้งต้นจากสิ่งนั้นเนี่ยมันถึงจะกลับไปตอบโจทย์คุณว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นเราไม่จำเป็นต้อง EV ก็ได้เราใช้ Plug-in Hybrid ก็ได้นะครับหรือ ถ้ามานั่งนึกดูเดินทางต่างจังหวัดเนี่ยเดือนยังไม่ค่อยถึงเดือนละครั้งเลย2เดือนครั้ง3เดือนครั้งเราก็ไป EV เลยอาจจะดีกว่านานๆต่างจังหวัดแล้วก็หาที่ชาร์จสักทีนึงก็คิดว่าเป็นสีสันระหว่างท่องเที่ยวมันก็โอเคหรือบางคนขับรถค่อนข้างเยอะทุกเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ต่างจังหวัดหรอกแต่ว่าต้องเดินทางเยอะนะรับส่งครอบครัวนะเยอะๆเนี่ยก็เป็นไปได้ที่เอ๊ะหรือว่าตัว DMI อาจจะตอบโจทย์ Plug-in Hybrid อาจจะตอบโจทย์นะครับพูดถึงข้อดีกันมาแล้วมีข้อสังเกตมาฝากนิดหนึ่งนะครับ ปกติแล้วเนี่ย เวลาเราขับรถยนต์ที่เติมน้ำมันเครื่องยนต์สันดาปเครื่องยนต์ ICE เป็นปกติเนี่ยเราก็ต้องมีถ่ายน้ำมันเครื่องมีน้ำมันเกียร์มีค่าบำรุงรักษาค่า maintenance นะครับตอนเปลี่ยนมาเป็น EV จุดเด่นของเขาก็คือการบำรุงรักษาเนี่ยน้อยนะครับคือไม่จำเป็นต้องมีค่าบำรุงรักษาอะไรมากมายเพราะว่ามันมีมอเตอร์กับแบตเป็นหลักอย่างอื่นก็คือตรวจ maintenance ตามรอบปกติแต่ไม่ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับแต่ถ้าเป็นตัว2โหมดที่ว่านี้นะถ้าเป็น plug-in hybrid เนี่ยอย่าลืมนะคุณก็ยังต้องถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่นะเพราะมันมีเครื่องยนต์อยู่แล้วก็ ใน part ของ EV คุณก็ต้องบำรุงรักษาทั้ง2ระบบนะครับอันนี้เป็นข้อสังเกตนะครับที่ใคร มีตัวเลือกอยู่ไม่ว่าจะซื้อ EV ไม่ว่าจะซื้อ plug-in hybrid นะครับก็อย่าลืมชั่งน้ำหนักทั้งส่วน2ส่วนนี้นะครับเพื่อให้สอดคล้องกันนะครับอ่ะเอาล่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะในช่วงของรายการ Drive Thru ความรู้เสิร์ฟถึงรถน่าจะเป็นอีกตอนหนึ่งเผื่อใครกำลังสงสัยว่า DMI คืออะไรต่างกับ Plug-in Hybrid ตรงไหนนะครับคลิปนี้น่าจะเป็นคำตอบให้คุณนะครับก็พบกับรายการ Drive Thru เช่นเดิมนะฮะสำหรับท่านที่ชมทาง YouTube นะครับก็ทุกๆคลิปเราจะพูดถึงเรื่องของรถยนต์พลังงานใหม่แบบนี้นะครับเบรกแรกหมดเวลาเดี๋ยวเบรก2ติดตาม Q&A ครับ
อุปสรรคที่ยากมีไว้เพื่อท้าทายความแกร่ง ปฏิวัติทุกความท้าทาย All New Mitsubishi Triton Athlete
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.
Drive to ความรู้เสิร์ฟถึงรถ